ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของค่ามาตรฐาน โดยหัวข้อนี้จะเน้น คุณสมบัติของค่ามาตรฐานนะครับ หรือค่า z นั่นเองนะครับ ค่า z เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาไล่ข้อที่ 1 ก่อน ผลรวมของค่า z ทุกค่าจะมีค่าเป็น0นะครับ หมายความว่าไงครับ ถ้าเราปรับข้อมูลให้กลายเป็น z หมด แล้วนำ z ทุกค่ามารวมกันหรือซิกมา z เนี่ยจะเป็น0แน่นอน นี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของค่ามาตรฐานเป็น0แน่นอน อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือบาร์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของค่ามาตรฐานก็คือใคร ก็คือ z bar นั่นเอง แสดงว่าสัญลักษณ์ตรงนี้เขียนว่า z bar ก็คือ0นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา z ทุกตัวมารวมกันหารด้วย n เนี่ย จะมี z bar เป็น0นะครับ ต่อไปครับข้อที่ 3 สมบัติที่น่าสนใจคือผลรวมของกำลังสองของค่ามาตรฐานทุกค่าในข้อมูล เท่ากับจำนวนค่าในข้อมูล จำนวนค่าในข้อมูลก็คือตัว n นั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปเป็นสัญลักษณ์คือผลรวมของกำลังสองของค่ามาตรฐานทุกค่าใช่ไหมครับ ก็คือซิกมา z กำลังสองจะมีค่าเท่ากับจำนวนข้อมูล หรือจำนวนค่าในข้อมูลนั้นคือตัว n นั่นเองนะครับ นี่คือสมบัติข้อที่ 3 ที่น่าสนใจครับ ข้อที่ 4 ครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่ามาตรฐานเท่ากับ1นะครับ ก็คือ s ของ z นะครับ จะมีค่าเป็น 100% นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสมบัติข้อที่ 4 ต่อไปคุณสมบัติข้อที่ 5 เขาบอกว่าค่ามาตรฐานในข้อมูลเนี่ยจะเป็นบวกหรือลบหรือ0ก็ได้ เป็นบวกหรือลบหรือ0ก็ได้ เพราะฉะนั้นมาดู 5.1 ก่อน ถ้าเกิดค่า x ของเราเนี่ยน้อยกว่า x bar ค่ามาตรฐานของเราจะเป็นลบทันที เพราะอะไรครับ เพราะสูตรก็บอกว่า z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วนด้วย s นะครับ ถ้าเกิด x ของเราไปน้อยกว่า x bar ตัวเศษเราจะติดลบถูกไหมครับ และหารด้วย s ซึ่งจะมีค่าได้ลบเช่นกันนะครับ เพราะนั้น x เราจะมีค่าเป็นจำนวนลบนะครับ ค่ามาตรฐานของ x เนี่ยหรือค่า z เนี่ยจะมีค่าเป็นลบนะครับ ตัวนี้คือค่ามาตรฐานด้วยนะครับของ x นะครับ เพราะนั่นก็คือตัว z นั่นเอง ต่อไปครับกลับกันครับ ถ้าเกิด x เท่ากับ x bar นะครับ คือตัว x กับ x bar เท่ากันแสดงว่าลบกันตัวบนได้0ค่ามาตรฐานของ x ก็จะเป็น0แน่นอน เพราะตัวบนเป็นเศษเป็น0หารด้วย s ก็ได้0ต่อไปครับถ้า x มากกว่า x bar ค่ามาตรฐานของ x หรือค่า z ของ x เนี่ยจะมีค่าเป็นบวกแน่นอน เพราะว่า x ลบ x bar จะเป็นบวกนะครับหาร s ก็เป็นบวกนั่นเอง อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ หรือคุณสมบัติที่เราต้องสังเกตเอาจากการหาค่า z ที่ผ่านๆมา ต่อไปข้อ 6 ครับ ถ้าเกิดข้อมูลมีการแจกแจงแบบเส้นโค้งปกติ ซึ่งโค้งปกติก็คือเป็นรูประฆังนะครับ มีด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็นรูปที่สมมาตรกัน ค่ามาตรฐานจะมีค่าระหว่าง ประมาณ-3ถึงบวก3แต่ในบางข้อมูลค่ามาตรฐานบางค่าอาจจะมากกว่าบวก3หรือน้อยกว่า-3บ้างเล็กน้อยได้ เพราะนั้นจะสังเกตเห็นกราฟด้านซ้ายมือกับขวามือของกราฟเห็นไหมครับ จะไม่ตัดหรือไม่แตะแกนนอนนะครับ คือจะยังมีช่องว่างอยู่ ซึ่งสามารถที่จะเพิ่มเป็นค่า z ที่มากกว่า-3หรือน้อยกว่าหรือมากกว่า-3หรือน้อยกว่า-3ออกไปได้อีกนะครับ แต่ว่ามีน้อยมากนะครับ เล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นค่า z ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง-3ถึงอะไรครับ 3.00 นะครับ และถ้านักเรียนสังเกตให้ดีเนี่ยโค้งปกติตรงนี้ครับถ้าเราลากลงมาจากบนลงมาหาล่างเนี่ยตรงมาถึงตำแหน่งที่ z เป็น0เนี่ยตรงนี้คือตำแหน่งที่ x bar อยู่นั่นเองนะครับแสดงว่า x bar จะอยู่ตรงตำแหน่งที่ค่า z score หรือค่า z เป็น0นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับค่ามาตรฐานเนี่ยเวลาเราหาออกมาได้เนี่ยจะไม่มีหน่วยนะครับค่ามาตรฐานของเราทุกครั้งเลยนะครับ